ก็เพื่อนๆ AF พวกเรามาโดยตลอด
พี่จะบอกว่าข้างล่างนะครับ เบียร์
พยายาม
คือได้ยิน
จะร้องแต่ร้องไม่ได้
เป็นภาษาเกาหลีแบบ ถังเบียร์ ถังเบียร์ของฉันนี่
ไม่นะพี่ชาย เธอมาแล้วนะองค์เธอลงใช่
ถังเบียร์ ถ้าร้องลูกทุ่งเพราะขนาดนี้ ต่อไปพี่คงไม่มีงานทำแล้วแหละ
มันเป็นสายเลือดพี่มันต้องเรียกว่าเป็นสายเลือดจริงๆ
ใช่ไหมนี่ขนาดเราเลี่ยงมาจากเพลงสตริงแล้วนะฮะ ถึงแม้ว่าหน้าของพี่จะให้ไปทางนั้นไปทางสตริงแต่ว่าอุตส่าห์เลี่ยงมาเป็นลูกทุ่งแต่ว่าก็ยังมีคนจะตามมาอีกนะฮะ <laughs> ถังเบียร์ร้องเพราะกว่าน้องอีกนะครับผมตอนนี้
ฮะ โอ้ยขอบคุณครับพี่ครับ
เพราะมากๆเพราะมาก
ฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์ครับ
โอ้ย พี่นะครับต้องฝากด้วยผมเป็นลูกศิษย์ ไม่ต้องน้อง
ครับสำหรับเพลงเมื่อกี้นี้บอกก่อนเลยว่าเป็นเพลงแรกเลยเป็นเพลงสากลแรกที่ถังเบียร์ฝึกร้องกับครูหนุ่ม
ครับ
เดี๋ยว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  เดี๋ยว ดูทางนี้ นี่คือใคร นี่คือครูหนุ่มครับผมคนที่สอนถังเบียร์ร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆเลย คนนี้เลย ดุมาก <laughs> ล้อเล่นเป็นทั้งคุณพ่อเป็นทั้งคุณครูครับผมก็คุณครูหนุ่มขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้คุณหนุ่มหน่อย ก็ขอบคุณคุณหนุ่มไปแล้วใช่ไหมครับก็คงจะไม่ต้องไปเปลี่ยนชุดนะครับผม
จริงเพราะอันนี้มัน
ใช่ปะ
เสี่ยงอ่ะดูกล้องหน้าเขาจับกล้องไม่แบบไม่วางชัตเตอร์เลยอ่ะไม่เพราะกลัวมันจะหลุดเมื่อไหร่ก็รัวเลย
<laughs> ไม่หลุดนะจ๊ะไม่หลุดเขา safe ดีเขา safe ดีนะฮะ
ไม่จริงผมก็จับอยู่ตลอดเวลา
เอาเหรอ เปลี่ยนชุดไหม
ครับผมเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนชุดกันครับ
โอเคขอเสียงปรบมือให้น้องถังเบียร์หน่อยครับ